นี่ครับ หลังจากที่เฮาได้เด็ดใบนะครับ เด็ดใบมันออก มันก็จะเป็นต้นลักษณะนี้นะครับ <coughs> แต่ว่าถ้าเฮาเอาไว้ตากแดดไว้จั่งซี้ก็บ่ไหวนะครับ คนก็อยู่บ่ได้ <laughs> นะครับ นี่ครับ เฮาได้มาแต่งกิ่งมันนะครับ นี่ครับ แต่งกิ่งออกพี่น้อง กันแมงหวี่ขาวนะครับ แมงหวี่ขาวมันจะลงบักเขือนะครับ ถ้าเฮาบ่ตัดกิ่งมันออกนะครับ เนี่ย พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ บินวืออยู่ ว้า ว้า เห็นบ่ครับ ว้า เต็มนะครับ เฮาต้องตัดกิ่งมันออกนะครับ เนี่ย ตัดกิ่ง <coughs> คันคอพี่น้อง ตัดกิ่งแต่งกิ่งมันนะครับ นี่ ถ้าเฮาบ่แต่งกิ่งมัน มันก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าบักเขือนี่เฮาต้องแต่งกิ่งมันให้มันโล่ง บ่ซั้นแมงหวี่ขาวลงนี่เต็มนี่ โว้ย เอาบ่อยู่แล้วครับ ได้ตัดต้นถิ่ม นี่แหละครับ คือหลักการที่เฮากันแมงหวี่ขาวนะครับ แมงหวี่ขาวลง เฮาก็ต้องแต่งมันนะครับ พุ้นนะครับ แมงหวี่เต็มอยู่ เห็นบ่พี่น้อง ว้า เห็นบ่ครับ ว้า แมงหวี่ขาวลง เฮาก็ต้องกันมันนะครับ กันมันโดยการตัด <coughs> แต่งใบครับ ตัดแต่งใบให้มันโล่ง ถ้าเฮาบ่แต่งใบมันโล่งสิ แมงหวี่ขาวก็สิลงหลาย พอลงหลายปั๊บ เอาบ่อยู่นะครับ เอาบ่อยู่เลย ค่อยๆ แต่งใบมันนะครับ ตัดใบมันออก ถ้าเฮาบ่ตัดใบก็บ่ได้ แมงหวี่ขาวหลายเอาบ่อยู่นะครับ ต้องค่อยๆ ตัดแต่งกิ่งมัน ตัดแต่งกิ่งมันจั่งซี้แหละครับ ยามมื้อเช้า แต่เช้าๆ ตัดสวยก็บ่ได้พี่น้อง คันคอนะครับ ถ้ามันโล่งออกทีปุ๊บ มันก็เหลียวเห็นลูกมันนะครับ เห็นลูกเขือ <coughs> ที่มันมาคาอยู่เลาะนี่ละ ถ้าเฮาบ่ตัดออก ว้า มึงดู โอ้ย แมงหวี่ลงคัก แมงหวี่ลงคัก บินบึนๆ อยู่ ว้า <coughs> ตอนนี้บักเขือกำลังมีราคานะครับ เริ่มมีราคาแล้วนะครับ นะครับ เฮาตัดออกแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะพี่น้อง ใช้กรรไกรนะครับ กรรไกรตัดอันนั้น อย่าไปใช้เล็บ ใช้เล็บมันดำ นะครับ ตัดกิ่งออกแล้ว มันก็บ่ดูรกนะครับ ถ้าเฮาบ่ตัดออกก็หนาตึ๊บนะครับ หนาตึ๊บ พอมันหนาปั๊บ แมงหวี่ขาวก็ได้โอกาส ได้โอกาสก็ลงแล้วครับบาดนี้ ว้า นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็ขอฝากกดติดตามไว้แหน่เด้อครับ นะครับ มีทั้งอันเฟซบุ๊ก ยูทูบนะครับ กับอันไอจีนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับ มันสิบ่ได้พลาดสิ่งดีๆ ต่อไปนี่ก็สิลงนะครับ ลงซุมื้อซุมื้อนะครับ ลงเรื่องการเกษตรนะครับ บ่ได้ลงก็โดนแล้วล่ะ หลายแล้วก็บ่มีพี่น้องมาติดตามคือเก่าแล้วล่ะ เพราะว่าบ่ได้ลงโดนเนาะครับ บัดนี้ก็สิเริ่มลงให้พี่น้องฟังเบิ่งนะครับ เรื่องการเกษตรนะครับ อันนี้ก็กันแมงหวี่ขาวไว้ก่อนนะครับ เกษตรพอเพียงนะครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในพื้นที่ก็บ่หลายนะครับ พื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณน่าจะงานสองงานนี่แหละครับ ปลูกไว้อยู่ไว้กินนะครับผม สำหรับจังใดก็ขอขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะครับผม สวัสดีครับ